สบายดี FC มาพบกับสาวยู้บ้านนาอีกแล้ว มื้อนี้กะสาวยู้พา FC มาเลาะเบิ่งบรรยากาศแคมคองเนาะ แคมคองน้ำเถิน บรรยากาศธรรมชาติ ธรรมชาติ หลังจากไปเลาะเก็บเห็ดเฟือง เก็บเห็ดเฟืองมาแล้วก็เลยถ่าย ตอนขาไปแล้วบ่ได้ถ่าย มันมืดฝนแน่ ฟ้าฮ้องแน่ สาวยู้ก็เลยบ่กล้าถ่าย ขากลับ ขากลับก็เลยถ่ายบรรยากาศงามๆ ภูเขาป่าไม้ให้ FC ได้เบิ่ง เพราะว่าเส้นทางเส้นฟากน้ำฟากนี้นี่ สาวยู้ยังบ่ได้ถ่ายเนาะ มีแต่ถ่ายฟากนั้นให้ FC ได้เบิ่ง ฟากนี่แหละ มันตอนช่วงจักจั่นฮ้อง คนจะบ่มาติดเด้ มันบ่มีต้นไม้ ต้นไม้คือฟากนั้น <coughs> นั่นแหละ ถ่ายบรรยากาศนี้ ไฮ่นาชาวบ้านก็เต็มหมดสองฟากฝั่งเลยล่ะค่ะ เขาเฮ็ดนาแซง อันนี้เขาเก็บเกี่ยวข้าวฤดูนาแซงแล้วหมดแล้ว เลยมาเลาะเก็บเห็ดเฟือง เห็ดเฟืองที่สาวยู้มาเก็บแล้วก็เฮ็ดคลิปไลฟ์สดเป็นหยังก็มาหาเก็บแถวทุ่งไฮ่ทุ่งนา บรรยากาศอันนี้แหละ แต่บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ ภูเขาธรรมชาติรอบบ้าน ยามฝนมาละหายใจสะดวกสบาย อากาศบริสุทธิ์ ฟากนี่แหละ คนจะเที่ยวบ่หลายปานใด ยามนี้กะเขาแล้วไฮ่แล้วนาแล้วเขาก็เมือ แต่ว่าฟากนั้นแหละ คือฟากทางนั้นน่ะ เขายังเที่ยวมาหาปูหาปลาอยู่เนาะ ทางนี้นี่เพราะว่ามันต้องได้ข้ามสะพาน ข้ามสะพานมันยาก ก็เลยคือรถเขามาที่เฮ็ดเชือก เขาจะลงคลองเลยที ว้าย ไกลเติบเด้อ มันโค้ง นาสองฟากฝั่ง เอาน้ำอยู่นี่เฮ็ดนาแซงเนาะ แต่ก่อนมันก็เป็นป่าดงพงไพร ป่าไม้ไผ่ไม้นั่นเนาะ FC เออ บรรยากาศ หน่อไม้หน่อแมง มันมีสายน้ำแหละ มันเฮ็ดให้มีหน่อไม้ทุกฤดู ฤดูแล้งก็ได้กิน บ่ได้ซื้อดอก คนดุหมั่นแล้วเขาจะบ่ได้ซื้อดอกหน่อไม้ มีแต่หากิน เก็บหอย ปู ปลาเนาะ ตามมาไฮ่มานา เก็บตามคลองไปนี่แหละ คลองใหญ่เนี่ยเพิ่นจะบ่ให้ลงเนาะ จะบ่ให้ประชาชนลงไป ย้านเกิดอันตราย มันเป็นแม่น้ำใหญ่ แม่น้ำเลิก บางบ่อนมันก็เลิก 10 กว่าเมตรเนาะ 17 18 เมตร คือตัวนี้เนี่ยเป็นวังใหญ่เลย เลิกขนาดนี้ FC ต่อให้เขาปิดน้ำแห้งหมด แต่ตัวนี้มันจะบ่แห้ง จะเป็นวังอยู่เนาะ ภาคนี้คนจะบ่เที่ยวหลายคือภาคนั้น ภาคนั้นคนจะเที่ยวหลายเป็นพิเศษ ไฮ่นาเขาหลาย แต่มาภาคนี้แหละ เลิกเข้าไปอีก กายที่สาวยู้ขับรถมาอีกก็จะเป็นดิน ยับขึ้นไปภูเนาะ มันสามารถปลูกมัน ปลูกพืช ปลูกหยังได้ น้ำบ่ท่วม ยามฝนมา อันนี้ประมาณเดือนหน้านี่ก็บ่สามารถเที่ยวได้เลยเด้นี่ น้ำจะท่วมหมดเลยแถวนี้ ท่วมหมดเลยเนาะ มีแต่น้ำ มวลน้ำหมดแถวนี้ เป็นจั่งซั้นแหละ สาวยู้จะข้ามขัวให้เบิ่งนำกันว่าขับรถมือข้างเดียว ข้ามขัวได้บ่ ลุยนำกัน FC บืน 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 โอ้ยยา อียา อึบ อึบ เออ ไป ไป ฝากโทรศัพท์ไปนำกัน ไปฮอดทางยากตัวนั้นจักสิจั่งใดเด้ โทรศัพท์สิจับได้บ่ ไป ปอมนี่คือยามคนเดียว สปอมกันเทื่อคือสองคน เอ้ มาภาคนี้ หลังจากนั้น นั่นคือภาคที่เราข้ามมา สะออนภูเขาป่าไม้ แนมไปเท่าใดก็มีแต่ภู มีแต่ผา ธรรมชาติ ธรรมชาติเลย ปูปลานี่ ช่วงนี้ฤดูปลามันขึ้นวางไข่ เดินทางยากละ เขามาใส่เบ็ดใส่มอง เขามาคล้องแห โอ้ย ไม่เอา อ๋อ ขอโทษเด้อจ้า ขอจ้า ทางยากจ้า ขับรถมือเดียวมันก็เลยยาก โอ้ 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 เดี๋ยวเขามาใส่มองใส่เบ็ด เขามาลักลอบใส่อะไร ปลาหาได้เธอ FC เอ้ย เอาเป็นเป๋า คือยามนี่นี่ปลากด ปลาเคิ่งนี่ ข้ามมาบ้านนี่แหละ มันสะดวกสบายทาง คนเที่ยวหลายจ้ะ ชาวบ้านมาเลย ไฮ่มานา น้ำก็จะไหลลงไปสู่น้ำเซบั้งไฟ ปลาหลาย แต่ว่าเขาเจ้าบ่ให้ลงไปหาในคลองใหญ่ หาได้แต่คลองนี้ คลองน้อยเนาะ FC คลองใหญ่เขาก็ลักเลาะมาละ กลางคืนมาเนาะ ฝนตกแล้วทางมหาไซ เอ้า เมือทันหรือบ่เนาะ มาเบิ่งนำกันนี่ละ ตอนนี้ฝนมาแล้ว FC นี่ฝนตกแล้ว สิได้เปียกคือมื้อนั้นแท้ๆ ล่ะ มื้อนั้นสาวยู้มาก็เปียก ตกลัดทาง เร่ง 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 ทันบ่ ตกแล้ว ฝนตกแล้ว ยังอีก 6 กิโลเมตร เพื่อถึงบ้าน เบิ่งจากฝนนี่น่าจะบ่ทัน น่าสิตกพร้อมกันกับสาวยู้เมือเลย ตกแล้ว ทางลุกจะลุก ตอนนี้เร่งขนาดเลย ย้านบ่ทัน ย้านเปียกเนาะ ย้านฝนหนัก โอเค FC สาวยู้จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวได้ฟ้าวขับรถ ย้านฝนตก บ๊ายบายเด้อจ้า พบกันใหม่คลิปต่อไป เบิ่งเขาไปหาปลา เบิ่งเขาหาปลา เขาอาบน้ำเลย ได้แท้ได้ปลานะ โอเค บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปต่อไป